ไปหลังจากที่เราเสนาหมาดและข้าราชการในทหารทไม่ใหญ่ทั้งหมดที่อยู่ในที่ประชุมได้รับทราบถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการสละาราชสมบัติเพื่อส่งออกผนวฑจากพระราชาแล้วทุกคนในที่ประชุมต่างก็รู้สึกแปลกใจตกใจและก็เกิดความสงสัยขึ้นมาว่าทำไมพระราชาผู้ยังหนุ่มอย่างแน่น และก็เพียอพร้อม่เด้ทุกสิ่งทุกอย่างถึงได้ทรงตัดสินพระไทรศัรชละจะสมบัติภายตาเสวิต,วติอาันยิ่งใหญ่ออกพนวดเพื่อถือครองเพศสมณะเช่นนี้แต่เมื่อเราเสนาหม,มาและข้าราชการในทหารชั้นผู้ใหญ่เหล่านั้นได้ทราบถึงมโนปณิธานและความมุ่งมั่นตต่งใจในการเสด็จออกพนวดของพระราชาแล้วทุกคนก็เริ่มเข้าใจและทราบซึ่งในมโนปณิธาน ของพระราชาเป็นอย่างมากว่าเป็นเ่นี้เราเสนาหม,มาดและข้าราชการนทหารชั้นผู้ใหญ่ทั้งหมดที่อยู่ในที่ประชุมจึงได้ร่วมนโมทนาบุญกับการเสด็จออกผนวดของพระราชาผู้เป็นที่รักยิ่งของพวกเขาด้วยเสียงสาธุการที่ดังกึกก้องไปทั่วทั้งท้องพระโรงเลยทีเดียว<า>นอยจากเราเสนาหม,มาดและข้าราชการในทหารชั้นผู้ใหญ่ทั้งหมด จะได้รู้อานมตนาการเสด็จออกผหนดของพระราชาผู้เป็นที่รักยิ่งของพวกเขาแล้วเราเสนาม,มาและขรายการในทหารชั้นผู้ใหญ่คนสนิทของพระราชาหลายๆท่านยังมีความปรารถนาอยากที่จะออกบวชตามพระราชาของพวกเขาอีกด้วยซึ่งในช่วงที่พระราชาทรงตัดสินพระไถยว่าพระองค์จะเสด็จออกขหนดนั้น เราก็ทรงได้ชวนเหล่าข้าราชบริพารที่ท่านรักให้ออกบวชด,ด้วยกันกับพระองค์ซึ่งท่านมหาเสนาบดีก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยแต่ท่านมหาเสนาบดีกลับมีท่าทีที่นิ่งๆยิ้มๆแล้วก็ไม่ตอบรับต่อคําเชิญชวนพระราชาเลยทั้งๆที่ภายในใจลึกๆของท่านมหาเสนาบดีในตอนนั้นก็อยากที่จะออกบวชตามพระราชามากๆ แร้ท่านอยากที่จะศึกษาวิชาขั้นสูงสุดนั่นก็คือการได้เรียนธรรมะก,กับพระมหาเถระซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่ท่านมหาเสนาบดีให้ความเคารพและเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมากแต่ด้วยความที่ท่านมหาเสนาบดีมีความตั้งใจอยากที่จะปลดความกังวลกับพระราชาผู้เป็นที่รักยิ่งของตัวท่านปฏิพระองค์จะได้เสด็จออกพนวดอย่างสบายพระทยัย โดยการอยู่ช่วยพระอนุชาดูแลบริหารงานอราชาก,การแผ่นดินอย่างเต็มที่ในทุกๆเรื่องพธิพระราชาจะได้เสด็จออกพนวดด้วยปรศาศจากปริพเทหรือเครื่องความกังวลนใ,นใดๆนั่นเองดังนั้นรามาเสนาบดีจึงจำต้องแสดงท่าทีที่นิ่งๆยิ้มๆและไม่ตอบรับอะไรตอนที่พระราชาทรงชวนท่านออกบวชในที่ได้เกิดในวัในช่วงตนนั่นเอง แต่เมื่อครั้นถึงเวลาที่พระราชาใกล้จะเสด็จออกพระโสดจริงๆกลับมีเหล่าข้าราชาบริพารกสิณิตออกบวชพร้อมกับลงเพียงไม่กี่คนที่เป็นเช่นนี้ทั้งนี้ก็เป็นเพราะพื้นที่วัดป่าของพระมหาเถระนั้นมีเนื้อที่อยู่อย่างจำกัดอีกทั้งพระมหาเถระก็มีอัธยาศัยรักความสงบและชอบความวิเวกเป็นอย่างมาก ใน,นพระมหาเถระจึงอนุญ,ญาตให้มีผู้ตามพระราชาออกบวชได้เพียงไม่กี่คนโดยพระมหาเถระจะคัดเลือกผู้ที่จะออาบวชหรือเหล่าข้าราชบริพารคนสนิทของพระราชาตามกําลังบุญว่าใครพร้อมใครยังไม่พร้อมพอเป็นเช่นนี้จึงทําให้เหล่าข้าราชาบริพารคนสนิทที่ผ่านการคัดเลือกจากพระมหาเถระจะสามารถออกบวชพร้อมกับพระราชา มีจำนวนไม่มากดังที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นและมาถึงช่วงเวลาที่พระราชากำลังจะถ่ายโอนอำนาจก,การปกครองแผ่นดินทั้งบมดให้กับพระอนุชาของพระองค์พระราชาก็ได้ฝากให้ท่านมหาเสนาบดีช่วยดูแลและคอยเป็นพี่เลี้ยงให้กับพระอนุชาในระหว่างที่กำลังขึ้นครองราชซึ่งท่านมหาเสนาบดีผู้เป็นบุคคลคู่ใจงพระราชาก็ ได้กานั่สาและรับปาที่จะับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงและเป็นที่ปรึกษาให้กับพระอนุชาอย่างเต็มที่และในช่วงที่พระอนุชาเริ่มศึกษาการบริหารงานแผ่นดินในช่วงแรกๆนั้นสมหาเสนาบดีก็ได้แนะนําให้พระอนุชารือจักระชดผู้บริหารบ้านเมืองซึ่งคือเราเสนาม,มาและกาชการทังผู้ใหญ่ตา่างๆ รราไปถึงชี้แนะแนวทางการบริหารงานบ้านเมืองต่งางๆตามนโยบายที่พระราชาองค์ที่จะออกบวชเคยเดำเนินเอาไว้ได้อย่างเหมาะสมหรือผู้่างานวราธานมหาเสนาบดีได้สนองพระราชดำรัสตามที่พระราชาองค์ที่จะออกบวชได้ส่งมอบหมายกับท่านไว้แบบ super absolutely perfect จริงๆ <Yeah. S 1> และ่าการถ่ายออนอำนาจทั้งหมดได้สำเร็จเสร็จสิ้นลง พระราชาวันที่จะออกบวชจึงทรงเรียกเหล่าเสนาหมัดข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และขุนนางต่างๆให้มาประชุมใหญ่โดยพร้อมเพลียงกันัน้นพระองค์ก็ทรงประกาศสละราชสมบัติทั้งหมดอย่างเป็นทางการพร้อมกันัณนพระองค์ก็ทรงแต่งตั้งและสถาปนาให้พระอนุชาของพระองค์เป็นพระราชผู้ปบครองแควนองค์ใหม่ท่ามกลางเหล่าเสนาหมัดข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และขุนนางทั้งหมด ถึงข่าวการสละราชสมบัติเพื่อออกบวชของพระองค์รวมถึงข่าวการสถาปนาพระอนุชาเป็นพระราชาองค์ใหม่ได้แพร่กระจายไปสู่น์เหล่าพระสงฆ์นิกรภายในแคว้นของพระองค์อย่างรวดเร็วไปหลังจากที่พระราชาองค์ที่จะออกบวชได้ทรงแต่งตั้งและสถาปนาพระอนุชาของพระองค์ให้เป็นพระราชาผู้ปกครองแคว้นองค์ใหม่แล้วเราก็ทรงกำหนดวันเวลาและสถานที่ ที่พระองค์จะทรงใช้ประกอบพระราชพิธีอุปสมบทในทันทีซึ่งสถา,านที่ที่พระองค์จะทรงใช้จัดพระราชพิธีอุปสมบทก็คือวัดป่าของพระมหาเถระนั่นเองส่วนว่าเมื่อพระราชาผู้เป็นที่รักยิ่งของมหาชนทั้งหลายได้เสด็จออกกนวดเป็นพระเถระอยู่ที่วัดป่าแล้วเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรเราคงจะต้องมาติดตามรับฟังในตอนต่อไปนะจ๊ะ